สวัสดีค่ะ Dalik Channel วันนี้จะมีเรื่องมาคุยกัน ก็มีเกี่ยวกับ สายฝอ ใครที่อยู่ในฐานะสายฝอ เกี่ยวกับต้องไปติดต่อ กับตม.อันนี้ จะคุยเรื่องเกี่ยวกับ คนที่มีจดทะเบียนแล้วอยู่ในไทย ดูแลภรรยาไทยนะคะ ฝรั่งที่ว่าเขาต่างชาติที่มาจดทะเบียนอยู่กับ แฟนภรรยาไทยนะ ก็วีซ่า1 ปีทุกวันนี้จะต้องมียื่นยังไง เรามาคุยกันเรื่องวีซ่าหนึ่งทำวีซ่าหนึ่งปีนะคะ ก็ทุกวันนี้เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ก็คือหนึ่งก็ให้เตรียมแผนที่ของบ้านเราแผนที่เขียนแผนที่ไปว่าบ้านเราอยู่ตรงไหนนะคะสองรูปถ่าย ก็ใช้สี่ภาพถ่ายในบ้าน สี่ภาพนี้ก็จะใหญ่ประมาณนี้นะคะ ใหญ่ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย ก็ให้ ถ่ายในบ้านสองภาพ ถ่ายหน้าบ้าน แล้วก็ถ่ายให้เห็นบ้านเลขที่นะคะ บ้านเลขที่หนึ่งภาพ แล้วก็กลาง ให้เห็นหลังคาบ้านหนึ่งภาพ แล้วก็ในบ้านนี่อีกสองภาพจะถ่ายยังไงก็ได้นะ ก็ใช้สี่ภาพ แล้วก็รูปถ่ายของชาวต่างชาติเนาะของชาวต่างชาติใช้สองใบ เขาจะใช้หนึ่งนิ้วก็ได้สองนิ้วก็ได้ แต่ใช้สองใบนะคะ แล้วก็ถ่าย book แบงค์ทุกหน้าเลยนะคะ book แบงค์ทุกหน้า คือพระ book แบงค์เปิดถ่ายเปิดถ่ายเปิดถ่ายเลยนะคะ แล้วก็ พาสปอร์ตก็ถ่ายทุกหน้านะคะ คือพาสปอร์ตก็ต้องถ่ายทุกหน้า แล้วก็ใช้เอกสารทะเบียนสมรส เอกสารทะเบียนสมรสไปด้วยนะ แล้วก็ใช้ใบการันตีจากแบงค์ รับรองจากแบงค์การันตีจากแบงค์ก็คือใบรับรองจากแบงค์เนาะว่ามีเงิน400,000 บาทอยู่ในบัญชีในไทย ชาวต่างชาติถ้าจดทะเบียนสมรสต้อง400,000แต่ถ้าปลดเกษียณมาใช้800,000นะคะ การันตี แล้วก็statement 3 เดือน3 เดือน ที่เราขอ3 เดือนนะคะ ขอ statement ด้วยนะ ถ้าเดี๋ยวนี้ใช้สองอย่างเลย ทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนเจ้าบ้านนะคะก็คือของภรรยา ใช้ ของทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนทะเบียน ของเจ้าบ้านเลยด้วยนะแล้วก็เซ็นกำกับเซ็น ด้วย แล้วก็ ไปขอใบการันตีคือใบที่จดทะเบียนสมรส ไปขอที่อำเภอใบไปขอบอกว่าขอใบรับรองทะเบียนจดทะเบียนสมรสที่อำเภอทุกครั้งที่จะไปแจ้งวีซ่าหนึ่งปีจะไปแจ้งทำวีซ่าหนึ่งปีต้องไปขอทุกครั้งเลยค่ะทุกปีเลยเมื่อก่อนไม่มีแต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนใหม่เขาต้องให้มีต้องไปขอทุกครั้งนะคะ แล้วก็ ไปยื่น ที่ อย่าลืม เงินในบัญชีสมุดบัญชีของชาวต่างชาติใช้สมุดเดียวนะคะที่ว่าจะเอาเงินไปโชว์ให้เขาคือใช้เล่มเดียวนะคะ400,000 บาทคือห้ามเอาออกเลย ก่อน3 เดือนไม่มีการเอาเงินเข้าเงินออก3 เดือนนะคะต้องมีเงินห้ามต่ำกว่า400,000นะคะ ถ้าไม่เอาบัญชีอื่นมาช่วยมารวมไม่ได้นะคะไม่ได้เพราะว่าประสบการณ์มีมาแล้วต้องใช้บัญชีเดียวนะคะแล้วห้ามเอาเงินเข้าเงินออกภายใน3 เดือนก่อนเรายื่นนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสายฝอก็ได้ดูคลิปนี้ก็ ไม่ คือก็ลองตรวจเอกสารดูนะคะถ้าได้ตามที่บอกนี้ก็คือไปยื่นได้แล้วก็พร้อมเงิน 1,900 บาททุกปีนะคะ 1,900 บาททุกปีที่จะไปจ่ายเขา ก็ถ้าชอบคลิปนี้ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะคะให้ด้วยนะคะ บุณณดา Channel Dalik Channel ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย